สวัสดีค่ะ มาเจอกันอีกแล้วนะคะ หลังจากปล่อยคลิปปังเย็นไป อันนั้นคือทำของให้ลูกค้าค่ะ เสร็จทีนี้วันนี้นุกก็จะมารีวิว ผลิตภัณฑ์หรือครีมบำรุง มันจะมีพวกครีมบำรุงหรือว่าเป็นพวกเมคอัพนะคะ ที่นุชใช้แล้วนุชชอบนุชติดใจมา ก็คือหาซื้อทั่วไปได้ตามอินเทอร์เน็ตเลยค่ะ แต่ว่าอันนี้นุชซื้อมาจากน้องคนนึงนะคะ ที่สนิทกัน ก็คือว่าถ้าสมมุติใครสนใจก็ทำได้ค่ะ เดี๋ยวนุชจะได้บอกร้านให้นะคะ คือน้องเขาบริการดีมากเลย นี่ ตอนนี้นุชจะมารีวิวตัวนี้เลย ตอนนี้เป็นของใหม่ลูกรักเห่อะมากค่ะ เป็นตัวนี้ โอกุมะนะคะ ตัวนี้นุชเห็นแบบว่าสาวๆแบบว่า รีวิวกันเยอะเลย ไม่ว่าจะเป็นแพรรี่พายหรือจะเป็นน้องจีจี้เยอะแยะไปหมดเลย พอนุชลองมาใช้ก็คือตัวนี้นะคะ ที่ข้างขวดมันเขียนว่า โอกุมะ เป็นผลิตภัณฑ์บำรุงผิวหน้านะคะ เหมาะสำหรับทุกสภาพผิว โดยเฉพาะผิวที่ต้องการความชุ่มชื้นเป็นพิเศษ สำหรับนุช นุชใช้มาได้ประมาณ 3 วันแล้ว ใช้มาแล้วก็ นุชจะใช้ตอนก่อนที่นุชจะลงครีมบำรุงไปนะคะ พอใช้แล้วมันรู้สึกว่าแบบ ผิวดูชุ่มชื้นดี นุชชอบมากเลยค่ะ แต่สำหรับบางคนก็มีหัวสิวหลุดออกมานะ แต่ของนุชก็คือตอนนี้ยังไม่มีนะคะ ก็คือเนี่ย ตอนนี้ใช้แล้วมันรู้สึกสดชื่นมากจริงๆเลย อันนี้จะเป็นตัวสเปรย์ที่นุชชอบที่นุชใช้นะคะ แล้วก็ตัวที่2ต่อมาก็คือ จะเป็นตัวนี้ SK2 Treatment Essence คือตัวนี้นุชใช้ประจำค่ะ นุชใช้ SK2 มาได้ประมาณ 3 ปีแล้ว ใช้แล้วนุชรู้สึกว่าผิวมันดูละเอียดขึ้น แต่หน้าไม่ขาวนะ ใช้แล้วแบบผิวมันดูละเอียดจริงๆ เวลาใช้ก็ตบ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 ทั่วหน้า ส่วนตัวที่3ก็เป็นตัวนี้ นุชใช้ดันไว้ เป็นตัวนี้ค่ะ เป็นของ S เป็นของโคเซ เซซิเก ตัวนี้เป็นน้ำส้มนะคะ ใช้ตบหลัง SK2 ก็คือนุชใช้แล้วนุชรู้สึกผิวหน้าขาวขึ้น แต่ข้อเสียของยี่ห้อนี้ก็คือ มันจะมีแอลกอฮอล์ผสมค่อนข้างที่จะเยอะมาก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 เลย ดังนั้นนุชก็เลยต้องให้ผิวกระชับด้วยการใช้ SK2 ควบคู่กันไปนะคะ เสร็จแล้วตอนนี้ครีมบำรุง นุชก็จะใช้ตัวนี้นะคะ เป็น night cream ของ เอสเต้ค่ะ ปกตินุชจะมีเซรั่มของมันด้วย แต่ตอนนี้หมดนะ ให้ดูว่าใช้ นี่ก็คือใช้จะหมดแล้ว มันเป็นชื่อ Time Zone Night ค่ะ มันเหมาะกับคนผิวเริ่มมีริ้วรอยละ สำหรับนุชก็คืออายุเริ่ม 30 ละ นุชก็เลยต้องบำรุงตัวเองนิดนึง แล้วก็เป็นตัวนี้ใช้จนไม่รู้ว่าจะใช้ยังไงค่ะมันบีบจนจะไม่ออกแล้ว เดี๋ยวนุชจะต้องเปิดหลอดใหม่แล้ว เนี่ยค่ะ เป็นตัวที่นุชใช้ประจำแล้วก็เป็นตัวที่นุชขายด้วย นุชไม่ได้ว่ายอว่าผลิตภัณฑ์นุชดีเลิศหรืออะไรนะคะ แต่คือนุชใช้แล้วนุชชอบจริงๆก็คือมันก็ขาดไม่ได้ด้วย ตัวนี้ค่ะเป็น snow cream ที่นุชใช้เป็นประจำทุกวัน ตัวนี้ใช้ไม่ยากเลย ใช้เช้าเย็นก่อนนอน แค่นั้น แต่ทาเป็นตัวสุดท้าย แล้วก็จะมีตัวนี้ ของอิปซ่านะคะ แต่ช่วงนี้นุชไม่ค่อยได้ใช้แล้ว เพราะว่า ตอนนี้นุชมีตัวไอของ snow cream ที่เก็บกักความชุ่มชื้นนะคะ นุชก็จะเอาไว้ใช้ เดี๋ยวเอาไว้ใช้หน้าหนาว อันนี้ ราคาค่อนข้างจะแพง 3-4 พันกว่าบาท แล้วก็เป็นตัวสุดท้ายตอนนี้นุชเริบมากเลย ขนตาปลอมค่ะ มีหลายเบอร์มาก นี่นะคะนี้ เดี๋ยวให้ดูตา นุชไม่เคยโชว์ขนตาจริงเลย และนุชไม่เคยปัดมาสคาร่า นุชจะติดขนตาปลอม ขนตาปลอมคู่หนึ่งนุชใช้ได้ประมาณ 4-5 ทีนะคะ ถ้าสมมติรักษาดีๆ ตัวนี้นุชได้มาจากน้องที่รู้จักนะคะ แบบมันทำมาจากทอด้วยเส้นด้ายอะค่ะ มันเป็นแกนเส้นด้ายใช้แล้วแบบติดธรรมชาติมากเลย แล้วก็ติดง่ายมากด้วย นี่อะค่ะ ตัวนี้ชอบมากเลย ตอนนี้วันนี้นุชติดเป็นเบอร์ตัวนี้อยู่ เดี๋ยวให้ดูหน้านิดนึง เห็นไหม ติดเป็นเบอร์นี้ ขนตาปลอม มันเป็นอุปกรณ์ที่ช่วยชีวิตเรานะคะ มันทำให้ตาเราดูโตขึ้นได้จริงๆ ก็วันนี้ก็หมดแล้ว ตอนนี้ของรักตอนนี้หมดแล้ว เดี๋ยวถ้านุชเจอตัวใหม่อะไรดียังไง เดี๋ยวจะมาแนะนำให้ดูกันอีกนะคะ วันนี้แค่นี้ค่ะ บ๊ายบาย